ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องคำมอส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องนะฮะในตอนสอง เมื่อกี้นี่ผมย่างเลาะแล้วผม ย่างได้แค่ล็อกเดียวสองล็อกละสองล็อกประมาณสองล็อกย่างไปแล้วย่างกลับ หมดแปดนาที ไม่ว่าอยู่นี่ คือมันกว้างอ่ะพี่น้องครับคันสิว่าแปดนาทีย่างหมดทุกล็อกนี่ผม บ่สามารถที่จะย่างได้มันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง
สองร้อย
ถ้าจะครบทุกล็อก นะครับ เดี๋ยวผมจะย่างอีกสักรอบกัน มีล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดล็อกหรือเปล่าน่าจะ ให้พี่น้องได้เบิ่งของสดๆอาหารสดๆนะครับ ของตลาดห้วยเดือ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ชม หาพี่น้องผ่านมาทางนี้พี่น้องจะได้แวะอุดหนุน เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้าน ปลอดสารพิษ น่องงัวเนื้อหมูเนื้อ เอ่อหมูป่า อาหารสดๆ ผลไม้ เห็ดกะหลายครับพี่น้องครับ อยากกินหยังอยากเบิ่งหยังก็มาเบิ่งเอา อยู่ที่ตลาดห้วยเดือ
ไหมคะเห็ดมาใหม่ๆจ้ะลูกมาตะมาจ้า
เอา
เอาไหมคะอะไรไหมคะ เห็ดสวยๆไหมคะ
อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังครับนี่
หอยหอมจ้ะลูก อันนี้เขาเรียกหอยหอมค่ะ
อ้าว เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับหอยหอมผมบ่เคยกินเด้แต่ว่า มันอยู่ในป่าเป็นบ่ครับ
หากินยากแม่นจ้ะมันอยู่น้ำปลาลูก
โอ
เพิ่นไป้เก็บเห็ดนี่ล่ะเพิ่นพ่อเพิ่นเลยปนให้
คันแม่นเห็นก็ เก็บบ่เป็นดอก อันนี้รู้จักอยู่นี่หอยนาเฮานี่ ปาด เอาพี่น้อง แม่ค้าก็มีแต่เว้าม่วนเด้อยู่นี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาโลดพี่น้องมาแวะ ตลาดห้วยเดือ ถนนเส้นหนองบัวลำภูอุดรธานีครับ มีเบิดซุอย่างซุแนว อืมห้องน้ำห้องท่าเพิ่นก็มีสะอาดสะอ้านล่ะพี่น้องเบิ่งดู ครับครับ โอ้ยเนาะ
สองถุงห้าสิบก็ได้ สองถุงห้าสิบ เนี่ยเดียวสามสิบยี่สิบยา
อืม โอ้นี่เจออีกแล้วหอยอันนี้ หอยหอมพะนาแล้วว่ะ โอ้โหปลาขามป้อม อืม มาแรงนี่ผม ทีมงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพงครับเล่นอยู่ เอ่อ บ้านติดต่อครับอำเภอเมืองจังหวัดเลย ผมก็เลยมาแวะตลาดสะก่อน เขาเอิ้นว่าตลาดห้วยเดือ เขต จังหวัดหนองบัวลำภู เขตระหว่างติดต่อกับอุดรธานีครับ อันนี้ยอดมะพร้าวอะครับ โอเค ยอดมะพร้าวพี่น้องครับเอาไปต้มกินกับแจ่วเดียวกัน โอ้ยวางของก่อน ผมสแกนเอา ถุงละสี่สิบปี บ่ จ้าจ้า เอาเนี่ยเอา เป็นจักบาทครับ จ้าจ้าอันนี้มันบ่ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์แม่ค้าก่อนพี่น้อง ผมจะหมุนกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งเพลินๆ ร้อยสี่สิบติ ร้อยยี่สิบ ครับโอนแล้วเด้อครับ โอ้ยกล่อง ถือกล่องเอียงไปเอียงมาจะพาเวียนหัวได้พี่น้องนะ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปครับ มีโอกาสได้ผ่านก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับผู้ที่บ่เคยมาหาได้ผ่านมาได้แวะมาครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีดีเด้พี่น้องตลาดอยู่นี่ ที่จอดรถก็กว้างขวางเอ้ยอยู่ นี่แหละ ถือโอกาสได้พักรถพร้อม อุดหนุนสินค้าโอท็อปพร้อม มาพี่น้อง ที่นี่คือตลาดห้วยเดื่อ หนองบัวลำพูครับขึ้นหนองบัวลำพูขึ้นเขามานะฮะเลยปูปูหลุบมากะ สังเกตเบื้องด้านซ้ายเอา จะเขียนไว้ข้างหน้าตัวใหญ่เบ้อเลยว่าตลาดห้วยเดื่อครับ มาแรงนี่เล่นอยู่ บ้านติดต่อ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับมื้อนี้ครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ เอาเอาไว้สำนีสกอนสำหรับ คำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มีอย่างดีๆก็สินำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันจังซี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องของคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้มีพระคุณทุกทุกท่านครับพี่น้อง